PM 2.5 นี่อันตรายต่อสุขภาพมากเลยนะครับ ยิ่งไปกว่านั้นใน PM 2.5 เนี่ยนะครับ มันจะมีพวก Microplastic คือพลาสติกเล็กที่ล่องลอยในอากาศเวลาเข้าสู่ปอดของพวกเราแล้วนะครับ นักวิจัยบอกว่ามันเป็นสารก่อมะเร็ง เอามันออกก็ไม่ได้ เพราะว่ามันไม่ย่อยสลาย อะไรหรือครับที่จะเอาพวก Microplastic ออก ผมมีการทดลองให้ดูครับ นี่คือน้ำมันหอมระเหยว่านสาวหลงนะครับ ที่เรากลั่นออกมา เรากำลังกลั่นอยู่ตรงโน้นนะครับ ทีนี้เราจะทดลองนะครับ น้ำมันหอมระเหยกับการทำลายพลาสติกนะครับ เราจะหยดน้ำมันหอมระเหยลงไปในลูกโป่งนะครับอย่างนี้นะครับหยดไปนิดหนึ่งแล้วสังเกตว่าเกิดอะไรขึ้นกับลูกโป่ง เป็นไงครับ นี่คือเหตุผลว่าน้ำมันหอมระเหยทำไมจะต้องใส่ในขวดที่เป็นขวดแก้ว ใส่พลาสติกไม่ได้เพราะมันทำลายพลาสติก จินตนาการดูสิครับว่า ถ้าเราดมน้ำมันหอมระเหย นะแล้วอองไอของน้ำมันหอมระเหยนี่เข้าไปสู่ในปอดของเรา ผมเชื่อว่ามันสามารถที่จะไปจัดการกับ Microplastic ในปอดได้อย่างแน่นอน อันนี้เป็นความเชื่อของผมนะครับ